สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมชยาทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำ Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อ หัวใจคุณและเขานะคะ ในเวลานี้ยังตรงกันอยู่ไหมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่กำลังมีความรักความสัมพันธ์อยู่ หรืออาจจะถามถึงคนรักเก่าที่เพิ่งเลิกลากันไปก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหัวใจคุณและเขานะคะในเวลานี้ยังตรงกันอยู่ไหมนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 4 กองนะคะ เริ่มจากกองที่ 1 2 3 และ 4 ค่ะ เรื่องราวอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามช่องของแม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่กองที่ 1 เป็นอย่างไรนะคะ หัวใจคุณและเขายังคงมีกันอยู่ไหมนะคะ แล้วก็ยังตรงกันไหมนะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ Strength ค่ะ อันนี้ไพ่ข้างบนขอเป็นเรื่องของคุณนะคะ คุณคิดยังไงกับเขาในเวลานี้นะคะ Strength Death Justice Knight of Swords Six of Swords บ่งบอกได้ชัดเจนนะคะณเวลานี้ตัวคุณนะคะ มีความรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมามากพอแล้วนะคะ คือแบบอยากจะจบในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ไม่อยากจะไปต่อนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าคุณอดทนในความสัมพันธ์ในครั้งนี้มาค่อนข้างที่จะยาวนานแล้ว แล้วก็คุณก็เป็นฝ่ายที่จะต้องเป็นฝ่ายที่ยอมเขาตลอดเวลานะคะ จะต้องเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามนะคะ แล้วก็ยอมเขาอะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นฝ่ายที่ต้องอดทนนะคะ อยู่ฝ่ายเดียว แล้วก็ณเวลานี้นะคะ ตัวคุณนะคะอาจจะอยากตัดสินใจนะคะว่าจะยุติความรักความสัมพันธ์นะคะ คือแบบอยากจะไปจากตรงนี้ไม่เอาแล้วพอแล้วเหนื่อยพอแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ อยากจะตัดสินใจให้กับตัวเองให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะคะ เพื่อให้ชีวิตของตัวเองไปมีความสุขนะคะ เพราะว่าอยู่ตรงนี้มันก็มีแต่ความแบบความทุกข์ความเศร้าความเหนื่อยความล้าอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะหัวใจคุณนะคะในเวลานี้คือคุณอยากจะไปนะคะ อยากจะไปอย่างเดียวเลย อยากจะตัดสินใจนะคะที่จะ move on นะคะ คือไม่เอาแล้วพอแล้วอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1แล้วตัวเขาล่ะคะคิดยังไงในเวลานี้นะคะ Hangman นะคะ บางคนอาจจะ ณเวลานี้นะอาจจะยังแบบ อาจจะห่างกันอยู่นะคะ Hangman มันมี Hangman เกิดขึ้น อาจจะ ไม่ได้คุยกันมาสักพักสักระยะหนึ่งแล้วเหมือนกันนะคะแล้วก็ ตัวเขาเองนะคะ ในเวลานี้ หัวใจเขานะคะ topic ยังคงมีคุณอยู่ไหม แม่หมอมีความรู้สึกว่าก็ยังมีนะคะมันอาจจะเป็นเศษเสี้ยวนะคะที่เขายังมีคุณอยู่นะคะคือยังเป็นความรู้สึกดีๆที่มันยังหลงเหลืออยู่ในความทรงจำของเขานะคะแต่ณเวลานี้คือเหมือนเขาก็ถ้าคุณอยากจะไปเขาก็ให้ไปนะคะถ้าเกิดว่าคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะถ้าณเวลานี้คุณยังไม่ได้จบ นะคะ แต่มีความรู้สึกว่าคุณสองคนอาจจะจบมาสักพักแล้วเช่นเดียวกันนะคะคือเหมือนตัวเขาก็ไม่ได้รั้งนะคะคือไม่รั้งคุณถ้าคุณอยากจะไปเขาก็ปล่อยให้คุณไปอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่รั้งไม่ง้อนะคะอยากไปก็ไปนะคะไม่สนใจไม่แคร์นะคะเย็นชานะคะเฉยชาแล้วก็ ค่อนข้างที่จะแบบ หยิ่งพอสมควรนะคะถ้าคุณตัดสินใจที่จะไปอ่ะเขาก็ปล่อยนะคะก็ไม่จำเป็นที่เขาจะต้องรั้งคุณไว้อะไรประมาณนี้นะคะส่วนในเรื่องราวของความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือ มันคง หลงเหลือความรู้สึกดีๆเอาไว้นะคะแต่ว่า มีความรู้สึกว่าตัวเขาเองก็อยากจะจบความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เหมือนกันนะคะเพราะว่า ตัวเขาก็อยากจะแบบ ไปใช้ชีวิตของเขาเหมือนกันคนเดียวอยู่แบบเงียบๆคนเดียวนะคะแบบ ไม่ต้องมามีใครมาคอยแบบ คอย เหมือนไม่ต้องมีใครเข้ามาแบบมาจู้จี้มาคอยถามมาคอย เอาใจใส่ใจเขาอะไรประมาณนี้คือเขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้นนะคะ มีความรู้สึกว่า ตัวเขาเองนะคะก็มีความรู้สึกอยากจะปล่อยให้คุณไปเจอสิ่งใหม่ๆเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ หนึ่งนี้นะคะหัวใจคุณและเขายังคงตรงกันอยู่ไหมแม่หมอก็มีความรู้สึกว่ามันอาจจะตรงกันในเรื่องของการอยากจะ ปล่อยกันไปนะคะคือ ไม่ได้คิดที่จะรั้งกันไว้นะคะคุณก็ไม่อยากจะรั้งเขาไว้แล้วก็ตัวเขาก็ไม่ได้อยากจะรั้งคุณไว้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นี้นะคะถ้าณเวลานี้นะคะตัวคุณอยากจะจบความรักความสัมพันธ์กับเขาคนนั้นของคุณนะคะ คุณเลือกได้เลยนะคะเพราะว่าตัวเขาเองก็ดูแล้วเขาก็ไม่ค่อยจะแคร์คุณสักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำได้นะคะเราก็ กลับมารักตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองนะคะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสุขมากที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่แคร์เราก็ไม่แคร์นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะคะคนที่เลือกไพ่กองที่1ถ้าณเวลานี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้าพอสมควรนะคะ ก็ ถ้ามันเหนื่อยหนักก็พักก่อนนะคะแล้วค่อยไปเริ่มต้นใหม่นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่2กันนะคะ ไพ่กองที่2หัวใจคุณและเขายังคงตรงกันอยู่ไหม ไพ่บนนะคะเป็นของคุณนะคะ Hangman Temperance Page of Swords Queen of Wands นะคะแล้วก็ Queen of Cups นะคะ สำหรับหัวใจคุณนะคะในเวลานี้ ยังคงตรงกันอยู่ไหมกับเขาคนนั้นของคุณนะคะ มีความรู้สึกว่าณเวลานี้คุณอาจจะ ถอยออกมาเพื่อพักรักษาหัวใจตัวเองอยู่หรือเปล่านะคะ ถอยออกมาตั้งหลักนะคะแล้วก็มาพักรักษาตัวรักษาหัวใจของตัวเองให้มีความเข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะคะแต่ถามว่า ในใจลึกๆแล้วก็ยังมีเขาอยู่คนนั้นอยู่ในใจนะคะแล้วก็ยังคงแบบเหมือนคิดถึงเขาอยู่ในทุกๆวันนะคะยังคงไม่ได้ลืมเขานะคะยังคงแอบสืบแอบส่องแอบมองนะคะจาก โลกโซเชียลต่างๆหรือแอบถามคนรอบๆข้างเพื่อนของเขาอะไรประมาณนี้นะคะคือคุณก็ยังแบบ คอยอยากรู้เรื่องราวของเขาไปนะคะก็ไม่ได้แบบตัด เขาออกไปจาก ชีวิตตัวเองนะคะถึงแม้ว่าณเวลานี้ตัวคุณและเขาอาจจะ เหมือนยุติความรักความสัมพันธ์นะคะคือเหมือนแขวนความสัมพันธ์เอาไว้ก่อนนะคะแล้วก็ไม่ได้คุยกันในเวลานี้แต่ถามว่าความรู้สึกของคุณที่ยังมีต่อเขาเนี่ยคุณก็ค่อนข้างที่จะรักเขามากพอสมควรนะคะยังคงแบบ เฝ้าคิดถึงนึกถึงเขาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็คอยแอบส่องแอบมองเขาว่าเขาเป็นยังไงบ้างทำอะไรเริ่มต้นใหม่ไปแล้วหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็คอยถามจากคนรอบๆข้างนะคะที่รู้จักเขาอะไรประมาณนี้นะคะคุณก็ยังแบบคอยสืบคอยส่องถึงแม้ว่าณเวลานี้ตัวคุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานนะคะเพื่อให้ลืมแต่ว่าจริงๆแล้วคุณก็ยังไม่ได้ลืมเขานะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2ก็ยังเหมือนก็ยังแอบรอเขาอยู่นะคะแล้วเขาล่ะคะ ในเวลานี้เขายังคงมีหัวใจที่ตรงกันกับคุณอยู่หรือเปล่านะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ มี Six of Wands Page of Wands Ace of Cups นะคะ Ten of Wands แล้วก็ The Empress มีความรู้สึกว่าคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ เขาคนนั้นของคุณยังมีหัวใจที่ยังคงตรงกับคุณอยู่นะคะ เขายังคงรักแล้วก็คิดถึงคุณเช่นเดียวกันนะคะ ตัวคุณเองอาจจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะ มีค่าสำหรับเขานะคะ เป็นคนที่ ดีที่สุดนะคะ ที่เขาเคยมีมาในบรรดา คนหลายๆคนที่เขาอาจจะเคยผ่านเคยพบ เคย ได้เรียนรู้ได้ศึกษาอะไรมาประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ ดีที่สุดนะคะสำหรับเขาแล้วนะคะ แล้วก็ คือ ส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ลำบากใจ อึดอัดใจนะคะ คืออาจจะไม่รู้ว่าคือเขาจะต้องทำยังไงกับความรักความสัมพันธ์ คือได้แต่แบกแล้วก็เก็บความรู้สึกตรงนี้เอาไว้นะคะ ทั้งๆที่อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณมากๆนะคะ คือเขาอยากจะติดต่อ สื่อสารกลับมาหาคุณนะคะ คืออยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ในความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าตัวเขาเองก็คือยังคงรักแล้วก็คิดถึงคุณอยู่เช่นเดียวกัน คือเขาคนนี้ ก็ยัง เอาตรงๆ คือเขาคนนี้เขาก็รักคุณนะคะ เพราะว่า มันมีทั้ง Ace of Cups แล้วก็มี The Empress แล้วก็ Ten of Wands เนี่ย คือเขาค่อนข้างที่จะ รักคุณ พอสมควร คือรักมากแหละนะคะสำหรับคนที่ไม่พอสมควร คือรักมากพอสมควรนะคะ แล้วก็ คือณเวลานี้คือเขาแบบ คือเขาก็ไม่รู้อะค่ะว่าเขาจะต้องทำยังไงกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ว่า จะไปยังไงต่อ จะเดินทางไหน จะเริ่มต้นยังไงนะคะ เพราะว่าคือเหมือนตัวคุณและเขาอาจจะ ณเวลานี้คือเหมือนถอยห่างกันออกมานะคะ แต่หัวใจเขาก็ยังคงมีคุณอยู่นะคะ จริงๆแล้ว เขาก็อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองอาจจะณเวลานี้คืออาจจะอยากถอยไปตั้งหลักนะคะ คืออาจจะเป็นในลักษณะนั้น คืออยากจะถอยกลับมาเพื่อมาตั้งหลัก เพื่อมา โฟกัสในเรื่องของการทำงานมากกว่า คือไม่อยากจะไป โฟกัสเรื่องของเขา แต่ว่าก็ ทำไม่ได้ที่จะไม่ยุ่งเรื่องของเขาอะไรประมาณนี้ ก็ยังแบบคอยส่องคอยมองอยู่ตลอดเวลาว่าเขาทำอะไรยังไง มีคนใหม่ไปแล้วไหม ไปกินข้าวกับใครอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นี้นะคะ มองว่าหัวใจคุณและเขาก็ยังคงตรงกัน ตัวคุณเองก็ยังคง คิดถึงเขาอยู่เสมอทุกๆวันนะคะ ตัวเขาเองก็ยังคง คิดถึงคุณรักคุณนะคะ ก็คุณก็เป็นคนที่มีค่าแล้วก็ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิด คุณสองคนนะคะ กลับมาคบกันเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาคบกันสูงมากๆ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างมีความรักแล้วก็ความคิดถึงให้แก่กันนะคะ คือก็ไม่รู้ว่าปัญหาระหว่างคุณและเขาอะมันคืออะไรนะคะ เพราะว่า คือเขาก็รักคุณนะคะ แล้วตัวคุณเองก็รักเขาเช่นเดียวกัน ก็เลยแม่หมอก็เลยไม่มีความรู้สึกว่า ทำไมรักกันแล้วมันถึงเหนื่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ถึงได้แบบต้องถอยห่างกันคนละก้าว แต่แม่หมอมีความรู้สึกว่าตัวคุณอะไม่ได้เลิกกัน แค่ถอยออกมาเพื่อตั้งหลักเฉยๆนะคะ เพื่อกลับมาคิด ทบทวนตัวเองนะคะ ให้เวลากับตัวเองคิดว่า คุณยังคงต้องการเขาไหม แล้วก็เขายังคงต้องการ คุณไหมอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดว่า รู้ใจตัวเองเมื่อไหร่ก็อาจจะมีโอกาสที่จะกลับมาคบกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ก็เอาเป็นว่า ให้เวลาละกันนะคะ เป็นเครื่องพิสูจน์ว่า จริงๆแล้วคุณและเขาอะค่ะต้องการอะไรในความสัมพันธ์กันแน่ ถ้าเกิดยังรักกันอยู่ อยากจะมีกันไว้ในชีวิตก็สามารถที่จะกลับมาคบกันได้นะคะ แล้วก็ทำให้มันดีที่สุดละกันนะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่3 คุณนะคะ และเขามีหัวใจที่ตรงกันไหมนะคะ Nine of Swords ณ เวลานี้อยากจะเลิกมากๆนะคะ อยากจะตัดไม่เอาแล้วนะคะ ไม่ทนแล้วไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เครียดมากนะคะ สำหรับคุณนะคะ คุณ คิดว่า ไพ่ฝั่งคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะ จบความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เพราะว่าคุณมีความรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของคุณน่ะ คุณท้อมากๆ คุณเหนื่อยมากๆ เพราะว่าเหมือนเขาไม่มีความชัดเจนใดๆให้กับคุณนะคะ The Moon นะคะ คือมันเป็นอารมณ์ที่แบบคบกันไปแต่ไม่มีจุดมุ่งหมาย คือคบกันไปอนาคตก็มองไม่เห็น แล้วก็ความชัดเจนก็ไม่มีให้ แล้วก็ตัวคุณเองก็เป็นฝ่ายที่จะต้องพยายามในความรักความสัมพันธ์นะคะ อยู่ฝ่ายเดียวนะคะ แล้วก็ณเวลานี้คือสิ่งที่คุณอยาก จะทำคืออยากจะ พอแล้วนะคะ อยากจะ ไปแล้วไม่เอาแล้ว ไม่ทนอีกต่อไปแล้วอะไรประมาณนี้ ค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็คิดมากพอสมควรนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณคิดณเวลานี้คือคุณอยากจะ Move on นะคะ คุณไม่อยากไปต่อกับความรักความสัมพันธ์ที่ เขาไม่สามารถให้ความชัดเจนใดๆกับคุณได้นะคะ อยากจะจบแล้วไม่เอาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู ไพ่ฝั่งเขากันนะคะ ว่าเขาคิดยังไง หัวใจเขายังคงมีคุณอยู่ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ มันยังคงตรงกันอยู่หรือเปล่า สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ แม่หมอก็มีความรู้สึกว่า ในเมื่อคุณอยากจะไปนะคะ ในเมื่อคุณอยากจะจบ เขาก็จะให้คุณจบเช่นเดียวกันนะคะ คือ มันอาจจะไม่มีการรั้งกันเอาไว้นะคะ ในเมื่ออยากจะไป อยาก จะจบก็ให้จบนะคะ คือก็ปล่อยกันไปนะคะ สิ่งที่เขาทำได้ก็คือปล่อยคุณไปนั่นเอง ถึงแม้ว่า ตัวเขาเองอาจจะยังคงเหมือน คือเขาก็ยังคง คิดถึงคุณอยู่นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีการจบกันไปเลิกรากันไปอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเขาก็ยังคงจะเก็บคุณเอาไว้ในใจของเขาอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆคุณก็รักเขานั่นแหละ แต่ว่าคุณอาจจะ เหนื่อยเกินไปกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คือก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไปต่อไม่ไหวนะคะ ก็เลยคิดว่า จบดีกว่านะคะ เผื่ออนาคตข้างหน้าอาจจะมีอะไรดีกว่านี้ก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวเขาเองก็ในเมื่อคุณอยากจะไปเขาก็ให้คุณไปนะคะ แล้วก็เขาอาจจะเก็บ คุณเอาไว้ในใจเหมือนเก็บเอาไว้ในความทรงจำอะไรประมาณนี้นะคะ หัวใจคุณและเขายังคงตรงกันอยู่ไหม สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ แม่หมอก็มีความรู้สึกว่าก็อาจจะตรงกันในเรื่องของการอาจจะ ปล่อยให้กันและกันไปมีอิสระ นะคะ คือ ปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งไปมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วน เรื่องราวต่างๆระหว่างคุณและเขาอาจจะขอแค่เก็บ เอาไว้ในความทรงจำนะคะ ก็คือสิ่งดีๆก็เก็บเอาไว้อะไรประมาณนี้ เรื่องไม่ดีก็อาจจะต้องปล่อยกันไป ก็คืออาจจะ หลงเหลือไว้แค่ความทรงจำอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่4กันนะคะ ไพ่กองที่3ยังไงก็ถ้าเกิดณเวลานี้เหนื่อยแล้วก็พักนะคะ พักมาตั้งหลักก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่4กัน หัวใจคุณและเขายังคงตรงกันอยู่ไหมนะคะ Two of Pentacles ตัวคุณเองอาจ ค่อนข้างที่จะรักเขามากพอสมควรนะคะ รักมากๆนะคะ อยากจะกลับมาหาเขานะคะ Justice Ten of Wands นะคะ Ace of Cups Three of Wands ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 4 นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าตัวคุณเองนะคะณเวลานี้ ได้แต่รอนะคะทำได้แต่รอ รอคอยนะคะ รอคอยเขา แล้วก็รอการติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ รอการกลับมาของใครสักคนอยู่ เพราะว่าตัวคุณเองนะคะ รักเขามากๆนะคะ คือแบบ ตัดเขาไม่ได้ลืมเขาไม่ได้นะคะ แล้วก็ได้แต่เฝ้ารอคอยนะคะ เพื่อให้ ได้กลับมาคบกันอีกครั้ง รอจนแบบ คือรอไปเจ็บไปนะคะ รอไปก็เหนื่อยไปอะไรประมาณนี้นะคะ คือแบบ คือไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเหมือนกันนะคะ คือแบบ เขาเรียกว่า รอเขาทุกวัน รอทุกๆวัน อะไรประมาณนี้ รอการติดต่อกลับมานะคะ รอจนเหนื่อย จนท้อ อะไรประมาณนี้นะคะ ได้แต่เฝ้ารอนะคะ อยากจะให้มีเกณฑ์การกลับมาคบกันอีกครั้ง แล้วก็อยากจะให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ มีความยุติธรรมกับคุณนะคะ อยากจะ ให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มีความชัดเจนมากขึ้น เป็นความสัมพันธ์ที่แฟร์ๆนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ให้เกียรติซึ่งกันและกันอะไรประมาณนี้นะคะ ณ เวลานี้คือคุณค่อนข้างที่จะ คือจริงๆอะคุณน่ะเป็นคนที่รักเขามากๆนะคะ เพราะว่าถ้าไม่รักเนี่ยไม่รออะไรขนาดนี้ รอจนแบบ จนตัวเองแบบ รอจนเหนื่อยอะไรประมาณนี้นะคะ รอคอยความชัดเจนอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าณเวลานี้ตัวคุณและเขาไม่ได้เลิกกันเนาะ ไม่ได้เลิกกัน แต่ว่า ยังอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย ตัวคุณน่ะ รอคอยความชัดเจนจากเขาคนนั้นนะคะ เพราะว่า คือคุณอยากได้ความชัดเจน อยากให้ความรักความสัมพันธ์ มันดีกว่านี้อะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 4 นะคะ แล้วมาดูกันนะคะว่า ฝั่งเขาเป็นยังไงนะคะ หัวข้อ ใจเขายังคงมีคุณอยู่ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ หัวใจคุณและเขายังคงตรงกันอยู่ไหม สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 4 ณ เวลานี้นะคะ เหมือนเขาก็ยังคง เขาน่าจะปล่อยให้คุณรอมานาน แล้วนะคะ เขาน่าจะปล่อยให้คุณ รอคอยเขามาสักพักสักระยะหนึ่งแล้ว คือโดยที่เขาไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารใดๆกลับมาหาคุณเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 4 นะคะ ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะเศร้ามากๆนะคะณเวลานี้ แล้วก็ส่วนตัวเขาเองนะคะ ในเวลานี้เนี่ยเขาก็ไปมีชีวิตของเขานะคะ คือตัวเขาเองอาจจะอยากจะอยู่คนเดียวนะคะ อยากจะไปใช้ชีวิตของเขา คนเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ คือเหมือนณเวลานี้คือเขาถ้าณเวลาเนี้ยค่ะ คือเหมือนตัวคุณและเขาอะ จบนะคะ มีเกณฑ์การแบบเลิกลากันไปจบกันไป ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกัน ตัวเขาเองนะคะ ก็ ปล่อยให้คุณได้แต่เฝ้ารอคอยการกลับมาของคุณนะคะ ถามว่าเขายังคงมีคุณอยู่ในหัวใจเขาไหม จริงๆแล้วเขาก็มีนะคะ จริงๆแล้วเขาก็มีคุณอยู่ในหัวใจเขานะคะ เขาก็ยังคงแบบคิดถึงคุณอยู่เหมือนกันนะคะ ยังคงมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่นะคะ มันก็ยังคงมีความรัก ความรู้สึกดีๆอยู่ในนั้น ยังคงคิดถึง แต่ว่าณเวลานี้คือ เขาเหมือน ขอใช้ชีวิตของเขาอยู่คนเดียวก่อน อะไรประมาณนี้นะคะ คือยังไม่พร้อมที่จะ กลับไปหาคุณในเวลานี้นะคะ ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะ มีความเจ้าชู้ในตัวพอสมควรนะคะ เขาอาจจะณเวลานี้เขาอาจจะอยากจะใช้ชีวิตของเขา อยู่หรือเปล่านะคะ ตัวคุณเอง สำหรับตัวคุณเองคือเขาก็ปล่อยให้คุณ จริงๆเขาก็ปล่อยให้คุณไปใช้ชีวิตของคุณแล้ว แต่ว่าตัวคุณน่ะเป็นฝ่ายที่รอคอยเขากลับมา ซะมากกว่า ส่วนตัวเขาเองอ่ะ ไม่ได้รอนะคะ ไม่ได้รอคอยการกลับ มา คบกันอีกครั้งนะคะ เหมือนตัวเขาเองก็คือ ต้องการที่จะใช้ชีวิตของเขาไปในแบบฉบับของเขานะคะ อยู่คนเดียวใช้ชีวิต ไปในทิศทางที่เขาอยากจะทำ อยากจะทำอะไรเขาก็ทำอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่4นะคะ หัวใจคุณและเขายังคงตรงกันอยู่ไหม แม่หมอมองว่า มันอาจจะตรงกันในเรื่องของความรู้สึก ที่เขาก็ยังคงมีคุณไว้ในใจ แต่ว่า เอาเป็นว่าคนที่เลือกไพ่กองที่4แม่หมอมองว่า หัวใจไม่ได้ตรงกันนะคะ คนหนึ่งอยากกลับมาแต่ว่าคนหนึ่งยังไม่พร้อมที่จะกลับมานะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่4นะคะ คือเขายังไม่พร้อมที่จะกลับมาในเวลานี้ นะคะ แต่ตัวคุณเองอะ รอการกลับมาของเขาอยู่ทุกวันนะคะ ส่วนตัวเขาเองเขาอยากจะไปใช้ชีวิตของเขา อยากจะอยู่คนเดียวเงียบๆของเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ในอนาคตก็ไม่แน่ แต่ว่าณเวลานี้คือเขายังไม่พร้อมที่จะกลับมา หาคุณในเวลานี้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนไพ่กองที่ 4 ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า การรอคอยมันจะต้องใช้ระยะเวลานานจนเกินไป คือจะต้องตั้ง เวลาให้กับตัวเองด้วยนะคะ คือ มีกำหนดเวลาด้วยว่าจะต้องรอเขาไปอีกนานแค่ไหนนะคะ กำหนดไว้เลยว่าเดือนหรือ 2 เดือน แต่ไม่ต้องเป็นปีนะคะ เพราะว่ามันเสียเวลา ถ้าเกิดมีใครเข้ามาก็ เริ่มต้นใหม่ ถ้าพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ก็เริ่มนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าในภายในระยะเวลา 2 เดือน 3 เดือน ในช่วงที่คุณกำหนดแล้วเขายังไม่กลับก็ปล่อยเขาไปนะคะ เขาอยากจะไปไหนไปใช้ชีวิตของเขาก็ปล่อยเขาไปเลยนะคะ ส่วนตัวเราเองก็ ไปใช้ชีวิตของเรานะคะ เริ่มต้นใหม่นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 4 สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ